โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันในด่านสองขีดสองของแม่แม่เลย ใจกลางอาณาจักรทีท่านเนาะ อ่ะ เปิดมาก็เจอระเบิดกับหิน ตรงนี้ก็มีสองอัน ตรงนี้ก็ปาหินไปก่อน ไม่รู้มีอะไรบ้างนะ อ่า อ๋อมีจิ๊กซอว์ อ่ะมีเป็นน็อตสองอัน บ้านเข้าไม่ได้ด้วย บ้านมาเรียนตอนนี้เข้าไม่ได้อะ งั้นก็ไม่เป็นไร
成仏完了です。
ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไร ฝั่งนี้มีน็อตสองอัน เฮ้ย แมลงตัวนั้น แมลงที่เราเจอในโหมดธรรมดา มันยังอยู่อีกเหรอ
弱すぎると退屈しちゃいます。
มันยังอยู่ แบบยังไม่ตายอีกเหรอ แมลงตัวนั้นอะแต่ตรงนี้มีสี่อัน
何の意味も。
ด้านนู้นยังไปไม่ได้ ตรงนี้อีกสองอัน ตรงนี้มีวิ่งแข่ง อะสมกับเป็นทีท่านเรนเจอร์กรีน ปรมาจารย์ด้านการแทรกซึม ช่างน่าขัน เมื่อกี้เป็นแค่อุ่นเครื่องเท่านั้น เอามาอีกรอบปะล่ะ จะเอาอีกกี่รอบข้าก็ชนะอยู่ดีนั่นแหละ อะไรนะ ผู้เข้าท้าชิงคนใหม่อย่างนั้นเหรอ เจ้าเองก็อยากได้สมบัติของกรีนสินะ งั้นก็ดี กติกาง่ายมาก เจ้าสามารถขยับตัวได้ในตอนที่ข้าทีท่านเรนเจอร์บลูไม่ได้มองอยู่เท่านั้น ถ้าถูกจับได้ว่าขยับเขยื้อนแล้วก็ เอา ผู้ที่มาถึงตรงนี้ก่อนก็ได้เป็นคนแรกโดยที่ไม่เอาก็เป็นผู้ชนะเนาะ อืม แต่ห้ามวิ่งนะ มันเป็นกฎ ถ้างั้นจะมาลองสักหน่อยไหมล่ะ อ่าดิ เกมโกโกวาเหรอ โกโกวาสินะ เตรียมพร้อม เริ่ม โกโกวา โอ้โห โคตรง่ายเลย easy เกิน โอ้โห เจ้าเร็วมากเลยนะเนี่ย สุดยอดไปเลย เจ้าเอาชนะกรีนได้ ดี ข้าจะส่งต่อสมบัติของกรีนให้เจ้า อ๋อ ก็จะเป็นคิ้วหนึ่งอันนะฮะสำหรับตรงนี้ ดอกมูกงฮาวา อ๋อ จริงๆ คือมันอ่านว่ามูกงฮาวาใช่ไหมไม่ใช่โกโกวาเนาะ เหมือนจะยังฝึกฝนมาไม่เพียงพอนะ ฝึกพิเศษอะ มูกงฮาวา อ่ะ ได้คิ้วมาอันนึง ตรงนี้ก็มีน็อตอีกสองอัน แล้วก็อย่าลืมไปเก็บด้านซ้ายด้วยนะ ด้านซ้ายที่เราเห็นตอนแรกอะ เออ ตรงนี้มีสามอันนะ
成仏完了です。
ข้างล่างไปไม่ได้นะ ต่อตรงนี้อีกสองอัน ยิงเลย โอ้โห กันระยะไกลด้วย สวยครับ สวยครับผม ขึ้นไปด้านบน ใครเนี่ย กัปตันโดนจับไปแล้ว ข้าไม่มีทาง อ่ะไม่มีงานทำด้วยก็เลยคิดว่าจะเข้า ดีทีอะไรแล้วช่างมัน อ่ะตรงนี้ก็ได้อีกสองอันก็พวกนั้นก็จะเป็นพวกแก๊งโจรสลัดนะที่เราทลายมันไปละ โอเค สำหรับในด่านสองทับหนึ่งก็มีเพียงเท่านี้ อ่าไม่ใช่สองหนึ่ง ด่านสองทับสองนะก็มีเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในด่านสองทับสามเนาะ